สวัสดีค่ะ 안 녕하세요 อ๋อไม่ใช่นี่
สวัสดี
ไม่ใช่หนีห่าว
หนีห่าว
你好，你好。 <laughs>
พูดภาษาจีนหน่อยเธอ
啊，你好，大家好，我的名字叫 Sammy，然后请多多多指教。
แล้ววันเนี้ยเราเป็นตำนานและเป็นไวรัลมากๆ เพราะว่าเสียงของเราวันเนี้ยทุกคนสงสัยว่าเอ้าทำไมน้องคนนี้แอปเสียงอะไรยังไงสรุปน้องผ่ากล่องเสียงมานั่นเอง
ใช่หนูเพิ่งผ่าก่อนเสียงประมาณ1เดือนประมาณ15วันค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นอุปสรรคไหมกับการประกวดในครั้งนี้เพราะว่าเราเพิ่งผ่ากล่องเสียงมาเอง
ก็เลย สำหรับหนูมองว่าการที่เสียงเพิ่งผ่ามาไม่ใช่อุปสรรคการที่หนูพูดภาษาไทยไม่ชัดก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่การที่เราไม่กล้าทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำคืออันนั้นน่ะอุปสรรคค่ะ
อ่า อุ๊ย นี่แหละคือคนเลิศจริงๆเราเห็นบอกว่า transform ตัวเองแบบภายในระยะเวลาแบบ4-5 ปีอย่างรวดเร็ว
จริงๆน่าจะใช้คำว่า2ปีค่ะ
2 ป
สองปี
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งตัดสินใจอยากเป็นผู้หญิงคือตอนอายุ25ค่ะ
อ่า
ใช่เพราะว่า
เราคิดว่าเราตัดสินใจเป็นผู้หญิงช้าไปหรือเปล่า
จริงๆหนูก็คิดมาตลอดว่าถ้าหนูสามารถเริ่มอยากเป็นผู้หญิงตั้งแต่อายุน้อยๆมันอาจจะอะไรก็จะได้เร็วขึ้น
อ่า
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่หนูรู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สายไปค่ะ
ด้วยความว่าเรามีทักษะพูดภาษาจีนได้อยากให้เราเนี่ยเชิญชวนทุกคนแบบอ่ะชาวจีนเพราะว่าพี่น้องชาวจีนคือประชากรเยอะอยู่แล้วอยากให้เราพูดภาษาจีนขอกำลังใจเอ่ยแล้วก็ให้มาเชียร์เพื่อนๆทั้ง34คนแล้วก็รวมไปถึงนะคะก็ให้มาเที่ยวโรงละครมิสทิฟฟานี่เป็นภาษาจีนหน่อย
ได้ค่ะ 啊，好的。那个现在我在那个蒂芬尼那个会场上面有我们的好多美女34个，然后我想邀请你们来到我们泰国这边那个พัทยา蒂芬尼会场里面，然后多多支持我们，谢谢
เชียร์เชนี
ค่ะ。